อาจจะ การทำหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างให้ดู มุมขวาก็เหมือนกับเกือบกลางหน้ากระดาษอะนะแต่ว่าค่อนไปทางขวามือทำที่11ถนนลาดพร้าวแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครกลางหน้ากระดาษวันที่15กันยายน2553เรื่อง ขอให้ชำระเงิน เรียนนาย2กุมภาและนายโทกุมภา ย่อหน้า ตามที่ท่านทั้งสอง เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้พอวันที่แล้วว่าเรื่องอ่ะขอให้ชำระเงินคืนเนี่ยให้ย่อหน้านะคะ ค่อนมาทางด้านซ้ายมือ แล้วถัดตรงมาก็คือ ย่อหน้าเขียนคำว่าเรื่องขอให้ชำระเงินคืน บรรทัดต่อมาก็เขียนคำว่าเรียนนาย2กุมภานายโทกุมภา แล้วก็ย่อหน้าเข้ามานะคะแลบมา เข้ามาทางข้างหน้ากลางหน้ากระดาษนิดนึง ตามที่ท่านทั้งสองร่วมกันหลอกลวงให้ใน1มกราซื้อที่ดินโฉนดเลขที่11ตำบลลาดยาวอำเภอลาดพร้าว ตำบลลาดยาวอำเภอลาดพร้าวกรุงเทพมหานครเนื้อที่22ตารางวาพร้อมอาคารพาณิชย์เลขที่10ซึ่งปลูกสร้างอยู่บนที่ดินของนาย2กุมภาในราคา10ล้านบาทด้วยความเท็จว่าที่ดินเปล่าเนื้อที่4ไร่เศษ ข้างๆที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์ดังกล่าวเป็นของนายโทกุมภาซึ่งนายโทกุมภาได้ทำสัญญาร่วมทุนกับชาวต่างชาติเพื่อก่อสร้างโรงแรมชั้นหนึ่งบนที่ดินเหล่านี้เปล่านี้และมีกำหนดแน่นอนที่จะเริ่มก่อสร้างในเดือนสิงหาคม 2553 ทั้งๆที่ท่านทั้งสองทราบดีอยู่แล้วว่าที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์ดังกล่าวมีราคาในท้องตลาด8ล้านบาทและที่ดินของนายโทกุมภาถูกบังคับขายทอดตลาดไปก่อนหน้านั้นแล้ว และไม่มีโครงการก่อสร้างใดๆบนที่ดินดังกล่าวทำให้ใน1มกราหลงเชื่อและซื้อที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์นั้นจากใน2กุมภาในราคา10ล้านบาทเมื่อวันที่1เมษายน 2553 ย่อหน้าการกระทำของท่านทั้งสองทำให้ใน1มกราได้รับความเสียหายต้องจ่ายเงินซื้อที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์ให้แก่ใน2กุมภา เกินกว่าราคาที่แท้จริงไปจำนวน2ล้านบาทย่อหน้า ฟังนะคะตรงนี้ย่อหน้าข้าพเจ้าในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจจากใน1มกรา จึงขอให้ท่านทั้งสองร่วมกันนำเงินจำนวน2ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันที่1เมษายน 2553 จนถึงวันที่ชำระไปชำระให้แก่ใน1มกราภายใน7วันนับตั้งแต่วันที่ท่านทั้งสองได้รับหนังสือฉบับนี้มิฉะนั้นข้าพเจ้ามีความเสียใจที่ต้องดำเนินคดีกับท่านทั้งสองตามกฎหมายต่อไป อันนี้จบตอนนี้นะคะบรรทัดต่อมากลางหน้ากระดาษนะคะบรรทัดต่อมากลางหน้ากระดาษเยื้องๆให้แลบไปให้ดูขึ้นไปข้างบนนะคะวันที่ให้เยื้องมานิดนึงขอแสดงความนับถือ ลงชื่อบรรทัดต่อมานะคะชอบยุติธรรม บรรทัดต่อมาอีกวงเล็บแล้วก็นายชอบยุติธรรม แล้วก็วงเล็บต่อมาอีกนะคะ บรรทัดต่อมาอีกนะคะเขียนว่าทนายความผู้รับมอบอำนาจ เราจะเห็นได้ว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามอันนี้ ยังไม่เรื่องราวยังไม่ได้ไปถึงศาลเป็นเพียงแต่ว่าทนายผู้รับมอบอำนาจทำไปถึง ผู้ ไปถึงอีกคนหนึ่งอ่ะ ซึ่งต่อมาเราจะอาจจะเรียกเขาว่าจำเลยก็ได้ แต่ในตอนต้นนี้เรายังไม่เรียกว่าจำเลยและโจทก์นะคะยังไม่เรียกเรายังใช้ชื่อเขาอยู่ว่าให้นายหนึ่ง นะ ว่าให้นาย2กุมภานายโทกุมภาเนี่ยนำเงินชำระมาชำระให้นาย1มกราภายใน7วันนะตรงนี้ต้องจำไว้แม่นว่ายังไม่ใช้คำว่าโจทก์และจำเลย โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ